การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับลัคนาราศีพฤษภนะครับ ในช่วงจังหวะของเดือนกรกฎาคม มีทั้งดาวดีและดาวไม่ดีมามีผลกระทบนะในเรือนชะตา เอาอย่างมฤตยูก่อนนะ ที่โคจรเข้ามาทับลัคในเรือนชะตานี้เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่ามฤตยูมาบังถูกไหมมาทำให้เกิดความเสียหายในหลายๆเรื่องนะครับ แต่ถ้าถามว่ามีข้อดีไหมล่ะ ก็มีข้อดีไง ในเรื่องที่ว่าถ้าเราสู้เต็มที่ลุยเต็มที่แล้วเนี่ยนะครับ ความสำเร็จในสิ่งที่เราลงมือทำอ่ะ มันจะเกิดขึ้นอย่างเดือนอ่าช่วงแรกๆเนี่ยนะ ที่ผ่านมาคือตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงก่อนเดือนกรกฎาเนี่ยนะครับ เราได้แต่คิดไง คิดวางแผนว่าจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ยังไม่ได้เริ่มอะไรสักทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่นะ เราก็จะคิดซ้ำๆ คิดวนๆ เบื่อๆ เซ็งๆ อยากจะเริ่มไม่ได้เริ่ม คิดจะทำสิ่งนั้น คิดจะทำสิ่งนี้ แต่ก็ไม่ได้ทำนะ พอเข้าสู่เดือนกรกฎาคมนี้เหมือนว่าจังหวะชีวิตมันตกผลึกแล้วนะ มันถูกเซตตัวมาให้ดีแล้วนะ กลับกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่คิดเอาไว้เนี่ยไม่ได้ทำสักที โอ้โห เราใช้ความกล้าเต็มที่แล้วนะ ในการที่จะลุยนะ ในการที่จะเริ่มลุยดีกว่านะ การที่จะเริ่มลุยนะครับ ก็เริ่มที่จะลงมือทำในบางส่วนนะ ในบางเรื่อง ให้มันเกิดประโยชน์เกิดขึ้นนะ ให้มันเกิดผลกำไรเกิดขึ้น เช่นว่าอยากจะทำธุรกิจ นี่ เราก็เริ่มอ่าหาทางหาช่องทางทางการเงินแล้วนะ ถึงแม้ว่าธุรกิจมันยังไม่เริ่มต้นไง แต่มันเป็นการเริ่มต้นว่าหาช่องทางทำการเงินและหาช่องทางเริ่มขยับขยายแล้ว อย่างจะทำธุรกิจในบ้านนะ เริ่มปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้านและ ทาสีบ้านใหม่นะ ซื้อโต๊ะจัดที่อะไรเงี้ยนะครับ ทำให้เกิดความสวยงามนะ ภายในบ้านเรือนนะ รวมถึงภายในร้านค้าเนี่ย เริ่มทำเริ่มลุยให้มันเริ่มเห็นผลให้มันเต็มพร้อมที่จะผลิดอกออกผลได้นะในอนาคตนะครับ นั่นแสดงว่าดีไหมล่ะ ดีนะ นั่นคือสิ่งที่คิดเอาไว้มันเริ่มลงมือทำเริ่มลุยนะ เริ่มเกิดขึ้น แต่ทีนี้เนี่ยนะครับ ในช่วงจังหวะแรกๆนะ ของลัคนาราศีพฤษภที่จะทำเนี่ย อ่า มันอาจจะไม่ได้สมหวังเต็มที่เต็มกำลังนะ มันจึงค่อยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วทำแล้วมันจะสำเร็จนะครับ ใช้ความพยายามมากหน่อยบางทีมันมีปัญหา หลายๆเรื่องนะ หลายๆอย่างเกิดขึ้นนะ เข้ามาทำให้คิดทำให้เครียดนะครับ แต่มันเป็นในดาวลักษณะว่าเลี่ยงปัญหาไม่ได้นะ พอมันเลี่ยงปัญหาไม่ได้ก็ ก็จึงเป็นภาวะในการที่จะต้องเอาปัญหามาเป็นมิตรเงี้ยนะครับ อ่า พอปัญหามาเป็นมิตรก็ต้องอยู่กับมันไป ค่อยๆแก้ไป แต่ผลเนี่ยสำเร็จมันออกมานี่นะครับเป็นรายได้เป็นเงินเป็นทรัพย์เป็นความถูกใจเป็นความสมหวังสมใจนะครับนั่นแสดงว่าตอนระหว่างทำเนี่ยอาจจะขุ่นใจหน่อยอาจจะหมองใจหน่อยนะแต่พอทำไปแล้วเนี่ยสุขสมหวังเต็มที่ดังปรารถนาดังใจต้องการนั่นแสดงว่าทำสำเร็จไหมล่ะทำสำเร็จนะครับอย่างเช่นว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงลงมือทำอะไรแล้วก็กังวลกังวลไงว่าทำสำเร็จไหมเพราะปัญหามันเยอะเดี๋ยวก็มีเรื่องนู้นเรื่องนี้เกิดขึ้นถูกไหมแต่พอทำทำไปเออได้กำไรนี่นะครับอันนี้คือข้อดี ถ้าไปทำงาน ในองค์กรในทีมในบริษัทนะที่ไม่ใช่ธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็เรียกว่าเราไปทำเนี่ยแหละนะไปทำกับคนที่อาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับหรือว่าทำกับคนที่เขาอาจจะมีความคิดนะว่าเออต่างฝ่ายต่างแบบหาประโยชน์เข้าตัวไม่ได้ช่วยเหลือกันเต็มที่แต่ในเรื่องของเนื้องานเนี่ยเขาเรียกว่ามาช่วยกันเต็มที่นะต่างฝ่ายก็ทำหน้าที่ของตัวเองนะทั้งทั้งที่พร้อมแบบมีพร้อมแทงหลังเลยอะไรเงี้ยนะแต่ต่างฝ่ายก็ทำหน้าที่ของตัวเองนะครับพอทำออกมาปุ๊บแล้วก็ทำด้วยความระมัดระวังนะ แล้วก็จะเกิดอะไรล่ะผลสำเร็จเกิดขึ้นในงานที่ทำนะครับในสิ่งที่สร้างในสิ่งที่ลุยนั้นๆนั่นแหละนะจะได้สมหวังสมใจนะครับตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมเลยนะนั่นแสดงว่าภาวะหน้าที่การงานอะไรต่างๆถึงแม้ว่ามันจะอึดอาจจะลำบากบ้างอะไรบ้างนะอ่าแต่ก็ทำสำเร็จได้นะครับบางครั้งมันมีข้อผิดพลาดนะเดือนเดือนนี้นะก็เรียกว่าเราไม่ได้เดินทางบนกลีบกุหลาบนะครับจะมีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆนะทั้งงานประจำทั้งงานส่วนตัวนะในการทำงานนะบางทีต้องแก้งานนะครับต้องเอาของเก่ามาทำใหม่นะต้องรีโนเวทใหม่นะของเก่าทำมาถ้าเป็นบ้านเนี่ยรีโนเวทใหม่เนี่ยนะครับรถมาทำมาซ่อมสีเนี่ยนะทำใหม่ให้มันดีขึ้นนะครับงานนะที่มันเคยจบลงไปแล้วมาทำใหม่เนี่ยนะครับทำออกมาแล้วมันดีนี่นะสมหวังสมใจค้าขายก็ได้กำไรนะไปขุดของเก่ามาขายอ่ะของเก่าที่เคยเก็บสต็อกเอาไว้อยู่ดีไม่คิดว่ามันจะขายได้ก็กลับเอามาขายนะกลายเป็นนะได้กำไรเกิดขึ้นได้หน้าที่ใหม่ๆเกิดขึ้นจาก ดินเก่าอ่ะนะจากฐานเก่านะจากเรื่องเก่าๆเดิมๆนั่นเองนะครับก็ถือว่าหลายๆอย่างยังผ่านไปได้ด้วยดีแต่มีอุปสรรคหน่อยนะการเงินนะครับต่างๆของดวงชะตานะครับการเงินเนี่ยบางทีเวลาทำธุรกิจบางทีมันต้องหาเงินหาทองหาทรัพย์นะในช่วงจังหวะเดือนนี้ก็เป็นช่วงหาเงินหาทองไปเจรจาไปติดต่อธุรกิจไปติดต่อธนาคารนะครับได้เงินมานะอาจจะไม่ได้มากเท่าที่อย่างใจต้องการแต่ก็ถือว่าพอที่จะได้มาในการขยับเขยื้อนขยายนะครับธุรกิจต่างๆนะครับให้มันเป็นไปในทางบวกที่มันให้เดินไปข้างหน้าได้นั่นเองนะฮะบริวารต่างๆนะครับเรียกได้ว่า มีอะไรในเดือนเดือนนี้อย่าเก็บนะครับอย่าเก็บอึดอัดนะมันจะอึดอัดนะแล้วก็พูดออกไประบายออกไปนะครับอย่างบริวารเหมือนกันถ้าเขาทำอะไรไม่ถูกเราก็บอกก็สอนเขานะสอนสอนดีๆนะนะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะจะมาคุยกับเราดีนะครับสามารถมาสร้างเงินสร้างทองสร้างรายได้นะครับสามารถมาช่วยกันเริ่มต้นนะครับเป็นเดือนของ ความพยายามหน่อยนะเหนื่อยทั้งเราเหนื่อยทั้งบริวารแต่ยังไงก็ถือว่าช่วยเหลือกันดีนะครับหัวหน้างานนะ ยังคงมอบหมายงานหนักๆมาให้เรากดดันนะครับทำให้เกิดความเครียดถามว่ามาช่วยเราเหลือเราได้บ้างไหมเรื่องความเครียดเนี่ยท่านเอามาช่วยเราเต็มที่เลยนะเรื่องความกดดันนะช่วยเราเต็มที่แล้วมันเหมือนว่าดวงมันต้องถูกกดดันแล้วมันถึงทำสำเร็จนะเขาเรียกว่าเอา สิ่งเสียนะนะมาดันให้ตัวเองนะ ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆได้นะบางทีถูกดุถูกว่าถูกกล่าวอะไรนิดๆหน่อยๆนะแต่พอเอาเอามาปรับปรุงแก้ไขแล้วมันสำเร็จสมหวังสมใจนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลใจว่าพอพระพฤหัสนั้นไปตกมุมเสียแล้วเนี่ย จะไม่มาช่วยเลยไม่ใช่นะอ่ายังช่วยได้อยู่นะพระไปตกวินาศเนี่ยของดวงชะตาอ่าชาวพฤษภเนี่ยยังช่วยได้อยู่แต่ช่วยแบบว่าเราต้องพยายามด้วยนะครับเรียกว่าไม่ได้ยื่นมาเอามาให้ง่ายๆเหมือนลัคนาอื่นเขาอะนะช่วงจังหวะเดือนกรกฎาคมแต่ยื่นมาช่วยแล้วเราก็แค่เอื้อมมือไปจับมือของพระพฤหัสเนี่ยนะดึงเราให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเรียกว่าใช้ความพยายามหน่อยนะในเดือนนี้นะครับแล้วก็จะผ่านพ้นปัญหาเพศภัยต่างๆได้นั่นเองนะครับเพราะนะครับในเรื่องของโทษภัยทุกภัยมีบ้างไหมล่ะมฤตยูมันทับลักอยู่เนี่ยนะยังไงมันก็ต้องต้องมีกันเกิดขึ้นนั่นแหละนะว่าเรื่องของการเจ็บป่วยการบาดเจ็บการเครียดเครียดจากเรื่องงานทำให้เราเจ็บป่วยนะเครียดจากเอ๊ะจะทำสำเร็จไหมงานคนอื่นอ่ะงานชาวบ้านอ่ะงานนายนะเอ๊ะมันก็เลยทำให้เรากดดันนะระวังเรื่องสุขภาพจะเสื่อมเสียด้วยนะครับอาจจะเป็นไปในลักษณะยาวๆด้วยไม่ใช่แค่ปัจจุบันนะยาวๆเลยนะบางที อืมต้องรักตัวเองด้วยนะเออบางทีต้องใช้คำนี้ดีกว่านะครับเพราะบางทีองค์กรมันก็ต้องการความสำเร็จเราต้องการเราไปช่วยเต็มที่แต่บางทีสภาพใจสภาพร่างเรานะอาจจะต้อง รักษาด้วยนะดูแลกันไปนะครับเดี๋ยวนี้ระวังบ้านหมุนนะว่าความเครียดความกดดันนิดหนึ่งนะครับบ้านหมุนนะอ่าก็ต้องระมัดระวังด้วยนะพฤษภนะครับความเจ็บป่วยยังคงมีอยู่นะแต่ก็ทนทนไปนะเดี๋ยวก็จะมีเรื่องดีๆนะครับโคจรกลับเข้ามานะครับช่วยเหลือดวงชะตานะอ่าในช่วงจังหวะอื่นๆไปนะครับการเดินทางนะครับการเดินทาง ไม่ต้องกังวลใจนะถ้าใครจะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนนะครับอ่าถึงแม้ว่าจะมีดาวไม่ดีมาทับลักชะตาบางคนไม่กล้าอะไรเงี้ยนะดาวดวงนี้มันอยู่ทั้งเจ็ดปีอ่ะนะลืมลืมมันไปก็ได้นะไอ้ดาวมฤตยูเนี่ยนะเวลาใช้ชีวิตก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับใช้สติอย่างเดียวนะคอยประคองแล้วก็จะมีแต่เรื่องดีๆนะครับกลับเข้ามาให้กับดวงชะตาชีวิตแต่ว่าในเรื่องของเคราะห์โทษเพศภัยอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยนะอาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับจะเป็นในลักษณะของรถเสียรถซ่อมซะมากกว่านะครับไม่ใช่ว่ารถเกิดชนอะไรอย่างนั้นนะอาจจะมีแผลมาเก่าไปซ่อมให้มันดีขึ้นซ่อมให้มันสวยขึ้นนะอะไรที่มันใช้มานานก็อาจจะต้องเสียบ้างเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอ่ามันก็จะมีพวกนี้เข้ามานะแต่ว่าถ้าถามข้ออุบัติเหตุจากการเดินทางไม่ได้เด่นชัดนะครับไม่ได้ค่อยได้ชัดเจนเท่าไหร่นะแต่การซ่อมการตกแต่งการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยมันมีนะครับในเรื่องของความรักนะครับ ความรักความผูกพันความสัมพันธ์เนี่ยเขาเรียกว่าความอบอุ่นไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอกนะอยู่ในบ้านของตัวเองนะครับอยู่ในครอบครัวของเราเองเนี่ยนะครับไม่ใช่ความรักเฉพาะคู่รักอย่างเดียวนะความรักที่มันเกิดขึ้นจาก คนผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนะครับเช่นว่า มีปัญหา อะไรไม่ดีนะเกิดขึ้นบางทีไม่สบายใจมาคุยกับ สามีภรรยานะมาคุยกับพ่อกับแม่ที่อยู่ในบ้านนะบางทีซื้อของมากินร่วมกันจัดปาร์ตี้ร่วมกันเบาๆนะ มาคุยกันมันจะเกิดความสุขเกิดขึ้นเลยนะแล้วบางทีปัญหา อะไรต่างๆที่มันมีนะ มันก็จะถูกผ่อนคลายนะด้วยบุญกตัญญูด้วยบุญจากการที่เราทำดีกับบิดามารดาอย่างเงี้ยนะครับ ปัญหาต่างๆก็จะถูกผ่อนคลายไปโดยอัตโนมัติเลยนะเหมือน ความฝันร้ายอ่ะนะพอเปลี่ยนวันเปลี่ยนคืนอ่าตื่นเช้ามากลายเป็นเรื่องใหม่เรื่องดีๆก็กลับเข้ามาใหม่นะในชะตาชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าอ่าเดือนนี้ เหนื่อยนิดนึงแต่ก็ผ่านได้ครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ช่วยเกื้อหนุนดวงชะตาให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบความร่ำรวยมีแต่ความร่มเย็นมีความสุขในครอบครัวทั้งทางกายและทางใจ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เทอญ